หลังจากเดินมาได้สักพักหนึ่งนะ FC นี่ มาเจอกับสิ่งนี้เยอะแยะเลย แต่ไม่รู้มันกินได้ไหมอะ โอ้ ถ้ามันกินได้ มันกินได้เขาเก็บไปแล้วนะ FC เห็นมาก็เห็นนี่ เห็ดอะไรนี่ เยอะไปหมดนะ FC เห็ดปวกเหรอ โอ้ เดินมาได้สักพักหนึ่งเลี้ยวเข้ามา FC เนี่ย เจอเห็ด มาเก็บให้พี่เพชรดูไหม เห็ดอะไรเนาะ เห็ดโคนบ่ FC เจอเห็ด เดินมาพักหนึ่งเจอเห็ดเด้ เอ๊ะ เห็ดยังวะ เยอะนะ นู่นก็มีนะ FC เนาะ ถ้ามันกินได้เขาคงมาเก็บไปแล้วล่ะ มันคงกินไม่ได้หรือเขาไม่เห็นกันล่ะนี่ ก็เยอะอะนะ ตรงนี้กำลังเป็นหัวเล็กๆ นี่ อันนี้กำลังเป็นหัวเล็กๆ แต่ไม่รู้เห็ดอะไร นะ เดี๋ยวพี่นัทลองดูสิ มันมีไหมแถวเนี้ย ค่ะ โอ้ มีเห็ดด้วย ว้าสิโถ เห็ด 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 นี่ก็เป็นนาย่าชิเนาะ โอ้ เป็นนา นี่ เมื่อก่อนนี้พี่นัทเคยมาจับปลา ข้างในมันเป็นที่จับปลา เคยมาดู โอ้โห เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ เขาก็ยังไม่ทำนาเหมือนเดิม แล้วก็ทำมัน เราก็อย่าเข้าไปที่เขาเยอะนัก แต่เราเห็นเห็ด ไปถามพี่เพชรก่อน เห็ดอะไรนี่ โอ้ย ข้อยบ่เคยเห็นเห็ด ข้อยเลยก็บ่รู้จักว่ามันเห็ดอะไร แต่มันขึ้นอยู่กับจอมปลวกนี่เด้ นี่เด้ นี่ นี่ นู่นข้างในก็มี แต่บ่รู้เห็ดอะไร เออ เอ๊ะ ตรงนู้นมีบ่ นี่เยอะมาก นี่ เป็นหัวน้อยๆ ก็มี เอ๊ะ แถวนี้เห็ดมันจะเกิดขึ้นได้ง่าย FC แต่ไม่รู้ว่ามันเห็ดอะไรแค่นั้นเอง เห็ดปวกบ่ นี่ อันนี้เป็นตุ่มน้อยๆ เห็นไหม ตุ่มน้อยๆ นี่ เป็นตุ่ม เป็นกลุ่ม แฮ่ ไป เอาไปให้ไทยอุดรดูดีกว่า ว่ามันเป็นเห็ดอะไร กลับบ้านกัน ไอ้ อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเดินกลับ นี่ FC เห็นไหม พี่นัทอยากจะให้รู้ว่าความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นะ FC เนาะ เชียงใหม่อ่ะ ถ้าอากาศดีอากาศชื้นเนี่ย เนี่ย มันจะมีมอสเนี่ยขึ้นตามหินเนี่ย ที่บ้านพี่นัทก็มีมอสแล้วนะ เสียงจักจั่นเรไรก็ร้องเนาะ ตอนนี้เราก็เดินถึงนี่แล้วนะคะ แม่อ๊อฟไม่อยู่นะ สงสัยยังไม่กลับจากวังเยี่ยม เราก็จะเดินกลับบ้านกันนะคะ FC เนาะ กลับบ้านนะคะ โอ้โห เมื่อกี้เจอเจ้าถิ่น วิ่งแทบตายนะคะ <laughs> อ่ะ เห็ดให้พี่เพชรดูเนาะ อะไรล่ะหมูหวาน หวานเอ้ย แม่ไปไหน หมูหวานทักทาย หมูหวานเฝ้าไร่อยู่ เสียงจักจั่นเรไรก็เริ่มร้องแล้ว เพราะมันเริ่มเย็นแล้ว คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ ขอเดินกลับบ้านก่อนเด้อนะคะ FC สวัสดีค่ะ